ขอบคุณอีกครั้ง ขอบคุณอีกที ขอบคุณในความดี ที่มีให้คนที่มืดมัว แต่มันคงไม่
น้ำตาลปี๊บ เคย กะปิ มันห้อย ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย ฝาเขียวนิดหน่อย ไทยดำป่น เหยาะน้ำเปล่านิดหน่อย เคล้า คลุกเคล้า คลุกเคล้า ใส่พริกกระเทียม เยี่ยม แกงใส่ไปเลย พริกแกง ครับ คั่ว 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 น้ำปรุง ฝักยาว ข้าวจีน โอ้โห กะเพรากับปลาหมึกเราจะใส่พร้อมกันนะครับ เพราะหมึกสุกง่ายมากเลย แรง ผัดน้ำปลา ขอบกระทะหอมมากเลย โอ้ หอม ราดด้วยไข่ดาว โอ้ ถาดหนึ่งเลย เหยาะไข่แดง โอ้ คำแรกครับ ผัดพริกแกงถั่วฝักยาว คำนี้นะ กับไข่ กับปอเปี๊ยะ อร่อยมาก หอมพริกแกง เคยมาก เคยหอม หวาน หวานเคย